หนึ่งปลา หนึ่งปลาเห็ดแบบนี้เอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้หมกใส่ใบตองหมักเผ็ดกะยายใส่เอาแนวนี้เพราะว่า มันสิเผ็ดย่านลูกเผ็ด เผื่อน้องลุงกินน้ำเดตะเมก เลยต้องเห็ดแบบนี้ หนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยพูดละเป็นชั่วโมงพูดละ มาพี่น้องนี่หน้าตาที่สุกแล้ว มาเด้อจ้าทุกคน กิน จักสิว่าจังได <laughs> มกคันซามพี่น้อง จากมกใบตองกลายเป็นมกคันซาม
สวัสดีจ้าปะลุง
กินแบบนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีจ้าแต่ก็ สิแบ่งเอาบ่ได้แม่นว่าสินะเอาอีหล่าไปเอาบ่วงก่อน
เฮ้ย
แม่ใส่ไข่สองหน่วย มีไข่ อืม ข้าวเหนียวเบิดพี่น้องเกลือมาเบิด เลยได้กินข้าวเจ้า ข้าวเหนียวให้น้องมาเบิดละ อืมหอม กินอีละ หอมเนาะลุงเนาะ
จ้าปะลุง
เฮ็ดแบบนี้น้ำนัวมันจังบ่ไหลออก ฮ้อน ขนาดว่า สุกตั้งหึงเลยได้นี่ คือว่าแล้วแม่ก็ห่มไว้ใน ในเตานั่นบ่ได้เอาออก กินข้าวเด้อ กินข้าว กินข้าว
อากาศร้อนร้อน ขอแรงไปเบิ่งสัตว์องศา
ฮ้อนเนาะลูกอะ เอาใส่กลางลูก อืมแบบ จะได้บ่เป็นข้าวเหนียว มันต้องข้าวเหนียวคุย ใส่ร่อนใส่ไข่สองหน่วย กะหล่ำ บ่มีแต่อันนั้น ไข่ตู่ แม่ใส่แบบแม่กัดเอา มันยังดุเผ็ด บริเผ็ดหรอปะ อืม กินได้ เอาตัวซีนมันลูก พอหน้ามากอะกิน อันนี้แหละ กินหัวแมลงเลย หัวมันจะแม่กินเอง เอาบ่วงซื้อเขี่ย ขอบทุกหลายลูก กินบดแล้วดึกขึ้นเลย หยุดห้ามดึก นมพออยู่พอ อืมนมเบิดนมเบิด กระตา เออเออให้เอื้อยเอาให้ อย่าให้เอื้อยจะเอาให้แล้วนี่ ให้ได้ลุงนี่ อยู่มองกระตาเครื่องสำอางแม่นี่ กินบ่เขา กินข้าวบ่ กินข้าว ไปไปเอาไปเอื้อยเห็นให้ไป เอาเจ็บอีกบัดนี้ เด้เด้เด้ พูนพูนนม เช้าให้ได้แล้ว
อืม
เอา เอาเอา เช้าไป ไปนอนกินไปนอนไปนอน ไปนอนกินผูก อยากออกเมียวอยากออกเฮ้ยที่นอนไป เช้าให้เช้าให้กินกิน เอ้ย มากินข้าวลูก นี่แม่กินข้าวอยู่นี่ นี่แหละแม่กินข้าวนี่นี่นี่จุกสมบูรณ์ค่ะ อ่ะโอเค
เอา
ก็ได้ยินคนขายหัวเข้ามา
บ่มีนะ
ใส่มือนั่นน่ะบ่ลูก
อืม ใช้พวงเขาบ่ชนะ มันกัน จานมันน้อย
ก้างมาพี่ อืมยังมีบ่ จะเปลี่ยนจานอยู่ก็ยังไง จะเก็บอีหยังทิ้ง อืมกินได้เบิดเลย นี่แซ่บลูกเอ้ย สามโมงจังมาเข้า สี่โมงหนึ่ง คือพอหน้ามาหิวเขาไปเลย กินกับอันนี้
ที่มาใส่ปลาจากโต
ปลาสองตัว เผ็ดยัง เอาอีกบ่
อืม
สินปลา ข้าวซ้ำนี่บ่เบิดซ้ำกินให้เบิดไหมลูก
อากาศมันร้อนเราบ่อยาก
นี่เอาอีกตอนหนึ่งนี่พอดีข้าวเบิดนี่ไป อืม
โกโก้เลย
กินแล้วหนังมันเนี่ยกะ มันจะเป็นหยังหนังปลา โอ้เก็บมาจนเบิด
เก็บเก็บหลังออก ไม่ใช่ก้าง
เนี่ยอืมอืม อืม
ก้างไม่ใช่หรอก
อืมลูก
อืม
โอ้แมวมาจะใช้อันหยัง บ่แม่นแมวเฮาได้หยัง
อืมบ่มันแมวเฮา
นั่นเด้แมวเฮาอยู่พี่
มันอยู่ข้างเฮือน
ลายคือกันเลย
อืม
อืม สามตัวน่ะ
แม่เดียวกัน
เหมือนแมวเฮาได้
อืม
อืมแมวเฮาน่ะ นอนอยู่นี่ ตัวหนึ่งไปแถ
แต่มาพบตัวหนึ่งมันกินผัก
อืม โตมันทำกันกับแมวเฮาแล้ว เนาะ
มันจะเกิดพร้อมกัน
อืม
สองหนึ่งสอง
บ่บ่สั่นบ่ลุง
หมดเลยเด้ มันเหลือแต่ป่า สิบสองนาที
อืม
อืม
ไปละพี่น้องคลิปนี้ ไปแล้วจานของลุงก็อิ่มนะ
ห้องเก่งเก่ง
ผมมาขอบใจเขามารับชม